สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายหนิงสิพาตำแซลมอน ใส่ถั่ว กินกับขนมเส้นพี่น้องค่ะ หั่นให้มีพริกกระเทียม โขลกให้มันแหลกจักหน่อยพี่น้องค่ะ เฮาค่อยปรุง โขลกพี่น้องค่ะ โอ้ย มักเผ็ด มักบ่เผ็ด เราก็ตำเลย ใส่กะปิจักหน่อยเด้อจ้ะ อันนี้น้ำตาลพี่น้องค่ะ ใส่ตัดไป น้ำมะขามเปียกนะคะ ให้รสชาติมันออกมานัวๆ ใส่ถั่วลงไปก่อน ที่จริงมันต้องตำแต่พร้อมพริก แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาเอาแหลกแหน่บ่แหลกแหน่พี่น้องค่ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าบ่โขลกเลยเด้ ก็ใส่ไปเลย ถั่วก็เต็มถาด เมืองศรีเพิ่นเก็บมาให้พี่น้อง กินกับขนมจีนกับข้าวก็ได้ แล้วแต่ชอบแต่มัก พี่น้องค่ะ มะนาวบัดนี้ ลองเบิ่งว่าเปรี้ยวบ่ ใส่ลงไปค่ะ ปลาแดกเป็นกระปุกบักใหญ่เลย ชูรสบัดนี้ ระเบิดใส่เข้าไป ใส่จนนัวจนแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เขือเทศจ้ะ การทำกับข้าวมันไม่ตายตัว แล้วแต่พี่น้องจะทำยังไง ปลาร้า เพิ่นซื้อมาฝาก ตั้งแต่ตลาดมาบชลูดพี่น้องค่ะ น้ำปลา หยดทอง มันก็เด้อ รสชาติเป็นยังไง แซ่บนัว นี่จ้ะ แซลมอน แซลมอน ลวกเด้นี่พี่น้อง โกเบิ่งสีเพิ่นว่าสิกินนั่นดิบ ห่อกับวาซาบิ แต่ว่ายายหนิง ลวก เอ้ย แซ่บแท้เนาะ โรย สิเฮ็ดเป็นตำเป็นยำพี่น้องค่ะ แล้วแต่ นี่เด้อจ้ะ แกล้ม กินคู่กันไป ได้ที่แล้ว นี่ค่ะสีสัน เป็นตากินบ่ เดี๋ยวรอไปกินกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พอน่ากินคือเก่า ตำแซลมอนพี่น้อง ใส่ถั่ว มาค่ะ มีขนมจีน มีผักถั่วพู กาดขาว แต่ยายหนิงกินกับข้าว ถั่วให้พี่น้องเบิ่ง สดๆ จากสวน แล้วก็ถั่วพู กับข้าวเหนียวเยอะหนึ่ง
ใหม่จากรถ สดจากสวน เอ้า มันเสียไปใส่วะ เสียไปใส่
เจ้าเอิ้นอิหยังก่อน
อะไร
มันบ่แม่นส่วนเนื้อมันมา
ท้อง ท้อง
ท้อง
หนังท้อง วาซาบิกับเข้าไปกัน มันเป็นหลอดนะ คือบ่เห็นละ
เอาก็จะกินก็ได้ มันกินนี่กัน
นั่นละหาไหมหาไว้หาไว้
บ่มีกระเสือมา
โอ้ยสมองง่ายนะ
ก็เป็นคนเมียนเองหนึ่งบ่ได้เมียนนำ
ไม่ค่อยหาโอ้ย
นั่งลงปวดขาอึบว่าซั่น
อึบเลยปวดขาปวดแอวพร้อมโอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ยังนะทีนี้
อ๋อ
รับแรกต้องกินผักก่อน ใส่เส้น เส้น ขนม ขนมเส้นเส้นขนมจีน ขนมจีนแห้ง คุยบ่ได้ บ่ได้ช้อนตักใส่เอาติ
ลวกเหลือก็ ห่อผัก กินกับวาซาบิ กินแล้วค่อยหา มันเป็นถุงมัน
ลวกโดนเพิ่นว่าหือคือทรงเปียกๆ
ละลายน้ำแข็ง มันก็ช่วยกินเนี่ยบีออก รสชาติมันดีเนาะ แต่ว่าถ้า เป็นตัวอีหลีเนี่ย แพง
ว่าสิซื้อเป็นตัวที่หลัง
เข้าใจ
คันหารสามนี่สิพอดีเลยเห็นไหม
มันมีพวกน้ำเจอ
หึ
มีแผลน้ำเจอ
บ่
โอ๊ยตาย
ตัวใหญ่เติบอยู่พันกว่าไหม
คนละ300หรือ500
อ๋อ
เขาซื้อแรกให้เลยป่ะ
อืม เขาเฮ็ดให้ก็ได้ ทำไมเขาเฮ็ดเท่ากับมาปาดแบ่งกันเลย
อืม กินไป
ก็ขาตุ๋ยมันเนี่ยตัวใหญ่เติบเลย
ตั้งเป็นกิโลจ้ะ
แม่น
เด้อพี่น้องจ้า แซ่บ
เราพูดกับปลูกเอง มันต้องสิหลายละ
เป็นเพลี้ยบ่
บ่
คือดีครับ
ยามหลายกินบ่ทัน
มันมีไผกินนำแต่มื้อนั้นคือได้หลาย
หืม
มันมีไผกินนำแต่มื้อนั้นคือได้หลาย
อันไหน
ถั่ว
โอ้ ยายการก็เก็บไปหอบหนึ่งพุ่นนั่นเนี่ย
โอ้
ยายการเอาหอบหนึ่ง เราบ่พอเอาไปอีก กำใหญ่หนึ่งพุ่นแหล้ว ที่แรกนึกว่าสิบ่หลาย
เอาบันได
บอกเราบ่พอว่า จ่งไว้ให้นำแหน่เด้อ ซั่นดอก สิไปตำอยู่ โอ้ย บ่หมดดอกว่าซั่น อยู่เทิงว่าซั่น เช้านี้ยายการก็ไปเก็บอีก ได้หอบหนึ่ง อันนี้เอาบันไดไปขึ้นเอาอยู่เทิงๆ เด้ เขาเจ้าบ่ถึง ไม่ได้ถั่วพูของถั่วพูมันอยู่สูง
ก็สะออนบ่พี่น้อง บ่ได้ฉีดยา ธรรมชาติ เอาถ้วยใส่อันขนมเส้นใหญ่ก็คือจะมาวางกลาง มัน
มันมีก้างมัน
ก้างเป็นบางตัว
มันครีบมัน
บางขึ้น
เมื่อวานนี่อันเอา ไอ้ใส่น้ำปลา ใส่อันรสดีทอด โอ้ เข้าท่าล่ะ กรอบดี มันพร้อม
เอาถ้วยมาฮ้องเป็นหยัง
เดี๋ยวเงยสูงนะ เงยสูงเดี๋ยวมันเข้าตา
อ่ะ
หมอ
ยมขนมเส้นใส่นี่นะ
เดี๋ยวจะ
มันใส่แล้วก็ยกขึ้นมาซดพี่น้องเหมือนกันแหละ โอ้ ขนมเส้น แช่น้ำ แล้วก็ไปลวก
นี่นะ จะสด
ผักนี่บ่ได้ห่วงว่ะ กินเข้าไป แสดงว่าเก็บบักถั่วสามเจ้าพุ่นติ
แม่น
อ๋อ
เก็บสามเจ้ามื้อนั้น มันบ่งามหรอล่ะ ปี
บ่จังหยัง
นี่เสียง
เจ้าก็บ่ยกขึ้นสูง
ว่าเสียงหนูซิ่ง
ถ้ามันค้นเคาะอิหยัง
ก็ เอ้า
ดังตึบๆ อยู่ น้ำเปียกบักนาวจ้ะ ทอดจะแซ่บอีกแบบเนาะ ยำถั่วพู กุ้งสดก็ได้ ครับ
มันครับ
มันบ่เลี่ยนเด้ มันแซ่บ
แมงวันอยู่นะ
คุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อคำตาสวดเนาะ เอฟซีผู้ลางคนก็ว่า กินคำใหญ่ละปากน้อยๆ ว่าซั่น
มันแล่นฮอดหูโลดเนาะ
อิหยังก็
ให้แล่นฮอดหูโลด อันกินคาบละกล่องคำเดียว
ฉีกปากออก กินข้าวคำละติ๊บจ้ะ
แซ่บคัก
ช้อนมีก็บ่เอาเลย
บ่แล้ว
มือย้ำมาย้ำ
มักหยิบเนาะ
ข้าว ขนมเส้นจะเอาอีกพุ้น
จก
ส่วนของน้ำมันออก
นะ
เนาะ กินข้าวปานคนป่วย แซ่บเลยนะ
บ่แม่น กินปานหยังก็ กินปานหยังก็เฮ็ดงานปานคนป่วยน่ะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน ยามกินสวบเอาสวบเอา เวลาเฮ็ดงานปานคนป่วย ถ้าแข้วดี มันก็ย่ำได้อยู่ค่ะ มีหยังกินทางนอก มีอะไรกิน
ตำเทโพ
ชอบอยู่ บุ๋ย เปลือกมะนาวนะจ๊ะเนี่ย อย่าหลงส่วนนะ
งานได้งานเอา <laughs> ย่านตะกร้างเนี่ย
บ่
ใส่ไว้นะ
เขาลวกมาแล้ว ประมาณครึ่งโลยังวะ
นะ
ขนมจีน นางเอกมาแล้ว แก้วคนสวย ส่งมาให้กิน ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณกำลังใจ
น้ำจิ้มมะขามมาสินะ
มีแต่แนวให้เจ้ามา ยายหนิงคือซิวๆ
มันจะมะขามส้มปิ๊ดเลย
ถ้าบ่ส้มเขาก็บ่ว่าบักขามละ ทำอะไรก็บอกเปรี้ยวเปรี้ยว เวลาใส่เปรี้ยวแล้วก็อย่าจ่ม มันจะได้เข้ากัน มันจะได้เข้ากันในพาข้าว
อุ้มใหญ่แท้
ยายหนิงว่าสิเอาเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวมือ
เจ้าเห็ด
ก็ทำแล้วไง ความสามารถ คันแม่นมันสิไปเริ่มเรียนใหม่เนาะ กอไก่ฮอดฮอนกฮูก ท่องบ่ได้เด้นี่ น้ำเปลือกมะนาว ง่ายปากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบักถั่วแล้วเขาเจ้าคือสิสะออน ประมาณหกกำ ที่ได้ 60 บาท
เนาะ อิ่มมาทีเนี่ย ลองหมดเลย
ติ๊กต็อกจะลงแล้วพี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งให้นะ <laughs> ตำพริกไทยกระเทียมใส่บ่ เอาไข่มันเส้นก็บ่ใส่มัน
อิ่มอ่ะ
อิ่มก็เซา
อิ่มก็เซาตอนอิ่มมันบ่เซาจั่งใด
แม่น ก็เว้าถืกแล้วล่ะ
อิ่มบ่เซาก็ท้องแตกขึ้นแล้ว
เนาะพี่น้อง
จะคำนะ
อิ่มก็เซา เห็นบ่ ตั้งแต่น้องยายหนิงเป็นเด็กน้อย ป้ากับลุงป้อนข้าว เห็นหลานกินดีก็ปั้นให้ ปั้นให้ ทั้งกินทั้งไห้บัดนี้ ไห้เฮ็ดหยังกิ้งว่าซั่น อิ่มแล้วก็ยังเอามาให้กินอยู่เนาะว่าซั่น เอ้า มันก็กินเนาะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
อิ่มละ แซ่บครับพี่น้อง
มันครับ
มันดีอะ หมากทองมันน่ะ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็งาร้อนๆ สิปรุง ส่วนบางทีมันกินกับวาซาบิ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะ ติดตามรับชม พี่น้องรักษาดูแลสุขภาพนะคะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ